สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้หมอจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับบางท่านที่ต้องการที่จะปรึกษาหมอเป็นรายบุคคลนะคะ ในตอนนี้ค่ะโรงพยาบาลที่หมอทำงานอยู่นะคะ ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรมีการจัดทำการตรวจคนไข้นะคะ เป็นการแนะนำการให้ความรู้ผู้ป่วยผ่านทางช่องทางของออนไลน์นะคะ โดยท่านใดที่ต้องการที่จะปรึกษาหมอค่ะ สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางนี้ได้ก็นะคะ ก็คือทาง Facebook ตามนี้เลยนะคะ หรือว่าทาง QR code นะคะ หรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์ตามนี้เลยนะคะ ก็มาถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะว่าอาจจะนัดกันว่าหมอจะสะดวกให้คำปรึกษาประมาณช่วงกี่โมงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะเอกสารนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ควรจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะปรึกษาหมอเพื่อให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อ การที่เราจะปรึกษากันนะคะ ก็สิ่งที่หมอแนะนำว่าควรจะต้องเตรียมมาให้หมอนะคะ มีดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะก็คือ นึกก่อนนะคะว่าจะปรึกษาหมอเรื่องอะไรนะคะ อย่างเช่นต้องการจะปรึกษาหมอเพราะว่าท่านมีอาการผิดปกตินะคะ มีปัสสาวะผิดปกตินะคะ หรือว่ามีค่าการทำงานของไตผิดปกติ หรือว่ามีอาการบวมมากขึ้น หรือว่าเรื่องใด ๆ ก็ตามนะคะ อันนี้ขออนุญาต ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะ รวมทั้งอย่างอื่นผลเลือดนะคะ ผลเลือดเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ถ่ายรูปส่งมาให้หมอดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ผลเลือดหมอดูผลเลือดทุกอย่างเท่าที่ท่านมีเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามี ผลเลือดย้อนหลังค่ะ สามารถส่งมาให้ดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ ผลเลือดก็จะมีทั้งค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ ค่าการทำงานของไต การทำงานของตับนะคะ ผลกรดยูริก ไขมัน เบาหวาน น้ำตาล เกลือแร่ต่างๆนะคะ รวมทั้งผลปัสสาวะ ผลอัลตราซาวด์ผลสแกนคอมพิวเตอร์นะคะ ผลตรวจใดๆที่ท่านมีอยู่ค่ะ ขอความกรุณาส่งมาให้หมอดูก่อนนะคะ ข้อต่อไปก็คือยานะคะ ยาที่หมออยากจะดูก็คือยาปัจจุบันของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาเกี่ยวกับโรคไต โรคเบาหวาน ความดันนะคะ อยากให้ถ่ายรูปส่งมาให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นยาที่เป็นกลุ่มยาโรคประจำตัว หรือว่าเป็นยาที่รักษาตามอาการ อันนี้ขอดูยาทั้งหมดนะคะ รวมทั้งสมุนไพรยาอาหารเสริม ยาบำรุงใด ๆ ที่ท่านทานประจำค่ะ อันนี้ถ่ายรูปส่งมาให้หมอดูด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับยาค่ะ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะ หมออยากดูทั้ง ตัวเม็ดยานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือชื่อของยานะคะ ช่วยถ่ายสลากตรงชื่อของยาค่ะ ส่งมาให้หมอดูด้วยนะคะ ข้อต่อไปก็คือหมอขออนุญาตถามนะคะ ว่าเอ๊ะท่านมีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นไม่เคยมีโรคประจำตัวเลย หรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง แล้วก็รายละเอียดของโรคประจำตัวเบื้องต้นนะคะ ข้อต่อไปถ้าเกิดมีอันนี้ให้ก็จะดีมากนะคะ อย่างเช่นว่า ได้วัดความดันที่บ้านนะคะ ความดันตัวบน ความดันตัวล่างนะคะ ตอนเช้าตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ระดับความดันที่บ้านเป็นยังไงนะคะ รวมทั้งถ้าเกิดบางท่านนะคะ จะปรึกษาหมอว่าเอ๊ะอันนี้มีอาการบวมได้ หมอก็จะต้องถามนะคะ ว่าได้ตรวจปริมาณ น้ำเข้าน้ำออกหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นดื่มน้ำวันละกี่ซีซีต่อวัน ตวงปริมาณปัสสาวะ ได้กี่ซีซีต่อวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ บางทีเจอหน้ากันก็จะคิดไม่ออกใช่ไหมคะ ลืมว่าเอ๊ะเมื่อกี้ตั้งใจแล้วว่าจะถามอะไร ขอความกรุณาก็จดไปเลยนะคะ ว่าข้อ 1 จะถามหมออย่างนี้ ข้อ 2 จะถามหมออย่างนี้ ข้อ 3 จะถามอะไรนะคะ บางทีเจอกันจะได้ไม่ลืมนะคะ แล้วก็เวลาหมอพูดเสร็จนะคะ บางทีหมอจะพูดเร็วนะคะ ก็ ให้จดได้นะคะว่า หมอบอกแนะนำไปนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เป็นยังไงนะคะ ก็มีกระดาษจดด้วยนะคะ แล้วก็ ท่านที่จะมาปรึกษาหมอค่ะ สามารถที่จะเป็นทั้งคนไข้นะคะ หรือว่าญาติที่ เป็นผู้ดูแลนะคะ บางทีผู้ป่วยไตผู้ป่วยที่หมอดูแลใช่ไหมคะ หมออายุรกรรมจะดูแลผู้ป่วยสูงอายุ บางท่านมีตื่นเต้นได้ใช่ไหมคะ เวลาเจอหมอบางทีก็จะ รู้สึกไม่มั่นใจเวลาเจอหมอสามารถที่จะปรึกษาร่วมกันได้นะคะ มีญาติมีใครมาช่วยจด แต่ว่าขอความกรุณาเป็น ผู้ที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับคนไข้ มารับการปรึกษาด้วยนะคะ อย่างเช่นบางทีหมอจะถามข้อมูลส่วนตัวหรือว่าข้อมูลรายละเอียดที่ว่าเพิ่มเติม จากที่ว่าหมอเล่าไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการที่จะดูแลคนไข้ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าระหว่างคุยนะคะ มีอะไรสงสัยก็บอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเก็บข้อสงสัยกันนะคะ แล้วคุยกันเสร็จแล้วก็เอ๊ะยังไงอะไรอย่างนี้ก็สงสัยตรงไหนถามได้เลยนะคะ สิ่งใดที่ หมอสามารถที่จะตอบให้ได้นะคะ หมอจะพยายามตอบให้ แต่ว่าถ้าอาจจะมีข้อใดๆนะคะ อย่างเช่นบางทีไม่ได้ถามเรื่องไตนะคะ ถามเรื่องอื่น บางทีหมออาจจะขออนุญาตไปปรึกษาคุณหมอที่เฉพาะทางแล้วอาจจะค่อย ตอบกลับให้อีกทีนึงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็อีกทีนึงสามารถติดต่อได้ทางนี้นะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ